สวัสดีครับ มีอีกเคสแล้วนะครับกับเด็กวัยรุ่นสูบบุหรี่ไฟฟ้าจนกระทั่งเกิดปอดแตกครับ สุดท้ายเนี่ยโดนตัดเยื่อหุ้มปอดและเนื้อปอดบางส่วนออกนะครับ เนื้อปอดที่ถูกตัดออกมาเนี่ยมันเหมือนเนื้อเละๆเลยนะครับ ถ้าใครยังคิดว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยอยู่อีกแล้วก็ลองฟังคลิปนี้กันดูแล้วกันนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเคสนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ของต้นเรื่องให้ทุกคนสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเอง จะได้ไม่คิดว่าผมเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาอีกนะครับ แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ หรือมันมีการเติมสารปรุงแต่งอะไรหรือเปล่า อันนี้เราก็บอกไม่ได้นะครับ และต่อให้มันได้มาตรฐานยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดี ที่สำคัญครับในประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้ถูกกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่ามันมีมาตรฐานมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับนะฮะอ่ะเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์นะครับ โดยต้นเรื่องเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ ชื่อว่าลีเรย์คิงนะครับเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ก็เลยจำเป็นจะต้องสูบนะครับ ตอนแรกก็ไม่ชอบ แต่สูบไปเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ก็ติดงอมแงมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็สูบหนักมากมาโดยตลอดนะครับ แล้วพอปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เขาก็มีอยู่วันหนึ่งเกิดอาการเจ็บหน้าอกข้างซ้าย เจ็บมากนะครับ เหมือนโดนมีดแทงเข้าไปเลย เขาก็ไปหาหมอ ก็ปรากฏว่าปอดข้างซ้ายเนี่ยแตก นะครับ ก็ต้องใส่สายระบายลมเข้าไปนะครับ แล้วสักพักหนึ่งหายดี หลังจากนั้นครับก็ยังไม่หยุดสูบ เกิดปอดแตกซ้ำขึ้นมาอีก สี่ รอบครับ สี่ รอบข้างซ้ายเหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วพอปอดแตกหลายครั้งเข้าเนี่ย คุณหมอเขาก็คิดว่าถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย มันจะต้องมีครั้งต่อๆไปแน่เลย แล้วต่อให้เลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปนะครับ ปอดข้างนั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นโอกาสที่มันจะแตกเพิ่มเนี่ยมีนะครับ เขาเลยทำการเชื่อมเยื่อหุ้มปอด หรือภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า pleurodesis นะครับ ซึ่ง เขาทำ pleurodesis หรือการเชื่อมเยื่อหุ้มปอด เพื่อที่จะไม่ให้มันมีช่องว่างระหว่างตัวเนื้อปอดกับตัวผนังของทรวงอกนะครับ เพราะถ้ามันมีช่องว่างตรงนี้เมื่อไหร่แล้วก็เวลาลมรั่วออกมาจากปอดหรือปอดแตกเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดตรงนี้ แล้วพอมันขยายตัวมากขึ้น มันจะไปกดปอดให้แฟบลงนะครับ ถ้าลมที่เข้าไปค้างอยู่ในช่องนี้มันใหญ่มากเพียงพอ มันก็จะไปกดการทำงานของหัวใจและอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นคุณหมอเขาก็เลยทำวิธี pleurodesis นะครับ โดยในช่องเยื่อหุ้มปอดตรงนี้นะครับ เขาก็ใส่สายสายยางใหญ่ๆขนาดเท่านิ้วผมเนี่ยเข้าไปในรูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ฉีดสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองของเยื่อหุ้มปอดนะครับ ให้มันเกิดเป็นเหนียวๆแล้วก็แปะติดอยู่ด้วยกันจะได้ไม่มีลมรั่วนะครับ อันนี้ทำได้หลายแบบยกตัวอย่างเช่น ใส่ยาตัวหนึ่งชื่อว่าด็อกซีไซคลินเข้าไปนะครับ อันนี้แสบมากเลยแหละ หรืออาจจะใช้อีกตัวหนึ่งคือ slurry talc นะครับ slurry talc เนี่ยมันจะไม่เจ็บนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนมีปัญหามากๆเนี่ยมันจะไม่เกาะกัน เพราะว่ามันทำยาก เหตุผลที่มันทำยากเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดเราดูดลมออกไปจากช่องนี้ไม่หมดนะครับ แล้วต่อให้คุณใส่สารเหนียวที่มันคล้ายกับกาวลงไปข้างในเนี่ย ถ้าช่องมันไม่ได้ปิดแล้วก็ติดกันอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไม่ติดมันก็จะเปิดอยู่อย่างนี้ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วยครับ คือ การเชื่อมเยื่อหุ้มปอดของน้องเขาเนี่ยไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จ หมอก็เลยประชุมกันว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องไปขั้นต่อไปละ จะต้องผ่าตัดเข้าไปในเนื้อปอดเลย แล้วเขาก็ไปแกะเอาเยื่อหุ้มปอดทั้งอันออกข้างซ้าย อันเนี้ย เราเรียกว่า pleurectomy นะครับ ตัวเยื่อหุ้มปอดเนี่ยเราเรียกว่า pleura นะครับ pleurectomy คือการตัดมันออกไปเลยนะครับ ปอดของเราเนี่ยมันจะมีเยื่อหุ้มปอดทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นในเนี่ยคือชั้นที่ติดกับตัวเนื้อปอดเลย เราเรียกว่า visceral pleura นะครับ ชั้นนอกก็คือชั้นที่ติดอยู่กับตัวทรวงอกด้านใน เราเรียกว่า parietal pleura นะครับ ซึ่งไอ้ตัวที่เขาตัดออกไปเนี่ยคือ parietal pleura นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันมีหน้าที่สำคัญในการคอยที่จะดูดซับน้ำต่างๆ ที่มันอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอด แล้วก็เป็นทางเดินน้ำเหลืองของตัวทรวงอกของเรานะครับอ่าอันนี้เป็นหน้าที่ของมัน เขาตัดส่วนนี้ออกไปนะครับ มันก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาได้นะฮะ ปัญหาที่เราเจอจากการตัด parietal pleura เนี่ยอย่างแรกคือเจ็บ แน่ๆเลยนะฮะ อย่างที่สองก็คือมีโอกาสในการติดเชื้อแทรกซ้อนตอนนั้นได้ อย่างที่สามคืออาจจะมีเลือดออกในบริเวณนั้น แล้วก็มีการติดเชื้อหรืออะไรแทรกซ้อนในขณะที่ทำเสร็จใหม่ๆได้ ดังนั้นหลังจากทำ pleurectomy ไปเนี่ยเขาจะต้องใส่ท่อขนาดใหญ่เท่านิ้วโป้ง นิ้วชี้ของผมเนี่ยจิ้มเข้าไปข้างที่ที่ปอดมันแตกเพื่อเอาน้ำเลือดต่างๆ ที่มันสะสมในช่องนั้นออกมาให้หมดจนกระทั่งมันไม่มีเลือดออกแล้วถึงจะเอาท่อตัวนี้ออกนะครับ เหตุผลที่เขาต้องตัดไอตัวเยื่อหุ้มปอดตัวนี้ออกอ่ะ ก็คือ ถ้ามันมีช่องระหว่างตัวทรวงอกกับตัวปอดมันเป็นช่องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีลมหรือมีน้ำหรือมีหนองเลือดอะไรพวกนี้ไปสะสมข้างในแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ในที่นี้ก็คือเวลาปอดมันแตกลมมันรั่วมาตรงนี้นะครับนั้นถ้าเขาเอาส่วนนี้ออกล่ะ เอาส่วน parietal pleura ก็คือตัวเยื่อหุ้มปอดที่มันติดกับทรวงอกออกมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดแผลถลอกทั้งอันเลยของทรวงอกด้านในมันเป็นเป็นแผลที่ที่เวลาถ้าเกิดใครเคยหกล้มแล้วครูดไปกับพื้น นั่นแหละครับเป็นแผลแบบนั้น เหตุผลที่เราต้องการให้มันเป็นแผลแบบนั้นก็เพื่อให้เกิดการอักเสบข้างในจนกระทั่งตัวเนื้อปอดเนี่ย มันเข้าไปแปะติดอยู่กับอันนี้ นะครับเราต้องการให้มันเป็นแบบนั้น นะนี่คือเหตุผลที่เขาทำ แต่การผ่าตัดไม่จบแค่นั้นครับ น้องเขาโดนการผ่าตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งคือเอาเนื้อปอดออกไปด้วย นะครับเพราะว่าเนื้อปอดข้างในมันเสียมันเละนะครับแล้วการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้แผลต่างๆมันหายช้า นะครับรวมทั้งเนื้อปอดด้วยซึ่งเนื้อปอดของน้องเขาเนี่ยโดนทำร้ายด้วยบุหรี่ไฟฟ้ามาซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งมันไม่สามารถฟื้นตัวได้มันเป็นเนื้อเละๆ เขาก็เลยต้องตัดมันทิ้งออกไปด้วย นะครับผมก็จะทิ้งรูปไปให้ทุกคนดูเลยว่าหน้าตามเละขนาดไหน นะปอดของคนเราปกติเนี่ยควรจะสีออกชมพู เวลาผ่ามาดูนะครับแต่ของน้องเขาเนี่ยมันสีเทา ถ้าใครสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยมันเป็นสีดำไปเลยนะฮะ มันเป็นแบบนั้น นะครับ นั้นของน้องเขาเนี่ยไม่มีปอดบางส่วนแล้วแล้วก็ไม่มีเยื่อหุ้มปอดด้านนอกถามว่าระยะยาวเด็กคนนี้จะเจออะไรบ้างนะครับ ประการแรก ถ้าไม่มีเนื้อปอดบางส่วนแน่นอนว่าเนื้อตัวหน้าที่ของปอดเนี่ยมันจะลดลงนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันหายไปแล้วทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ก็อาจจะมีอาการเหนื่อยง่ายบ้างนะครับบางคนก็มีอาการเจ็บบริเวณที่ผ่าตัดเนี่ยเรื้อรังนะครับและถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอตัวเยื่อหุ้มปอดชั้นนอกหรือ parietal pleura แล้วล่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือ ปอดข้างนั้นเนี่ย มันจะเป็นพังผืดติดอยู่กับด้านในของทรวงอกเราไปทั้งอัน ถ้าสมมุติในอนาคตน้องเขาจะต้องมีการผ่าตัดปอดข้างนั้นแล้วก็ ยากมากครับ เพราะผ่าเข้าไปปุ๊บเจอแต่พังผืดการเลาะพังผืดเนี่ยไม่ง่ายนะครับแล้วยิ่งมีพังผืดเยอะต้องเลาะเยอะจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เลือดออกเยอะมากบางคนก็เลือดไม่หยุดนะครับและถ้าโชคร้ายจริงๆน้องเขาต้องปลูกถ่ายปอดในอนาคต ใครที่เคยตัดเยื่อหุ้มปอดตรงนี้ออกไปแล้วเนี่ย การปลูกถ่ายปอดยากกว่าเดิมมหาศาลมากเพราะว่าผ่าไปนิดเดียวเลือดมันจะออกเยอะแยะไปหมดใช้การผ่าตัดก็นานนะครับแถมมันยังมีโอกาสในการติดเชื้อแทรกซ้อนจากการที่เลือดมันออกเยอะๆแล้วเลือดเนี่ยมันเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อโรคเลย นะครับคือถ้าจะต้องผ่าตัดในอนาคตเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนอกเหนือจากนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เวลาที่เราถ่ายเอ็กซเรย์หรือทำ ซี ที สแกนของปอดข้างที่เราผ่าตัดเนี่ยลักษณะจะไม่เหมือนกับปกติ นะครับมันจะลักษณะผิดปกติทำให้เวลาที่เราดูแล้วเราพยายามจะหาว่ามันมีความผิดปกติอะไรจริงๆไหมอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันยากเช่นสมมุติคุณเจอก้อนก้อนหนึ่ง มันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนโดนผ่าตัดปอดนะครับลักษณะเราอาจจะเห็นเป็นจุดเป็นก้อนแล้วเราไม่รู้มันคืออะไร แล้วถ้าก้อนมันหน้าตาไม่ปกติ เราก็มักจะต้องบอกคนไข้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ตัวชิ้นเนื้อตรงนี้มาตรวจนะ แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับว่าการผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ ในคนที่มันเกิดพังผืดตรงบริเวณนั้นมาแล้ว มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายเลย แล้วมีโอกาสมีปัญหาเยอะเสียด้วยนะครับ ดังนั้นของน้องคนนี้เนี่ยคืออายุปัจจุบันนะครับแค่ สิบหก ปีเขาสูบตอน สิบสี่ แล้วสูบหนักมากนะครับ แล้วตอน สิบหก ปีเนี่ยคือปอดส่วนหนึ่งด้านซ้ายโดนตัดออกไปแล้ว แล้วก็เยื่อหุ้มปอดด้านนอกไม่มีแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้อีกในอนาคตนะฮะ แล้วนี่ถ้าเกิดกลับไปสูบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปอดข้างที่เหลือจะเป็นยังไง คุณแม่ของน้องเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเขาไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปัญหาร้ายแรงขนาดนี้ เพราะว่าหลายคนรวมทั้งคุณแม่เขาด้วยเนี่ยเคยได้ยินว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันช่วยให้เลิกบุหรี่จริงได้ แต่ถ้าเราไปดูเรื่องสถิติการเลิกบุหรี่จริงด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถามว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหน โอเคมันมีคนที่สามารถเลิกบุหรี่จริงได้ด้วยบุหรี่ไฟฟ้านะครับ แต่ปัญหามันจะเป็นอย่างนี้เลย บางคนเนี่ยเลิกไม่ได้ติดทั้งบุหรี่จริงทั้งบุหรี่ไฟฟ้านะครับ คนบางคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเลิกบุหรี่จริงได้ แต่หันมาติดบุหรี่ไฟฟ้าแทน มันจะมีส่วนน้อยมากเท่านั้นที่เลิกบุหรี่จริงได้เพราะว่าหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าและสุดท้ายงดสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปได้นะครับ ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจึงไม่ใช่เหตุผลที่เราจะเอามาใช้ในการเลิกสูบบุหรี่นะครับ แล้วจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าถ้าเราจะเอามาใช้เลิกสูบบุหรี่จริงๆเนี่ยในนั้นมันจะมีตัวนิโคตินซึ่งเป็นตัวที่เราติดนะครับ มันจะต้องมีการลดนิโคตินลงไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์แล้วสุดท้ายเราจะต้องเลิกสูบนะครับ นี่คือสิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาทำมาในตอนยุคแรกนะครับ แต่ตอนหลังเราก็คงเห็นว่าเขาแต่งกลิ่นแต่งสีให้รู้สึกสูบแล้วแบบรสชาติดีนะครับ ดูเท่นะฮะ แล้วถ้าทำแบบนี้มันยิ่งไม่ได้แปลว่าเราต้องการให้เขาเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าถูกไหมฮะ เราต้องการให้เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะทำให้เขารู้สึกอยากสูบอะรสชาติดีมันดูเท่อะนะฮะ แล้วเป็นยังไงครับ ทำให้หน้าตามันน่ารักเหมาะกับเด็ก เด็กก็เอาไปใช้อีก สมัยก่อนเด็กไม่เคยสูบบุหรี่ เดี๋ยวนี้เด็กหลายคนก็สูบบุหรี่ไฟฟ้า ผู้ปกครองบางท่านยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านั่นคือบุหรี่ไฟฟ้า อาจจะคิดว่ามันเป็นของเล่นเด็ก ทำเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ ถ้าของผู้หญิงก็ทำให้มันดูมันดูสวยงาม ผู้หญิงก็หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะนะครับ แล้วนี่คือปัญหาเลยนะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่มีคำว่ามาตรฐาน นะผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันมันมีปัญหายังไงบ้างแต่วันนี้จะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือตัวที่มันเอาไว้ให้ความร้อนแก่น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตัวนี้มันเป็นลวดคอยโลหะ นะครับซึ่งถ้าเกิดมันทำงานผิดพลาดมันก็จะกลายไปเป็นโลหะหนักระเหยออกมาและคุณสูดโลหะหนักเข้าไปในปอดตรงๆไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมนิกเกิลตะกั่วหรืออื่นๆนะครับ ส่วนที่สองก็คือตัวกระป๋องที่มันเอาไว้เก็บน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้ถ้ามันละลายออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ คุณก็สูดมันเข้าไปเต็มๆนั่นแหละครับไมโครพลาสติก นะครับ อ่าอันเนี้ยส่วนที่สามก็คือเป็นน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอันน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะแยกย่อย นะครับเป็น หลายๆอย่างนะครับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีโพลีเอทิลีนไกลคอลกับ vegetable glycerin สองตัวนี้เป็นตัวที่ทำละลายทั้งหมดซึ่งหลายคนจะบอกว่ามันคือ food grade แต่ food grade เนี่ย คุณกินอาหารทางปอดเหรอฮะ food ชื่อบอกแล้วคืออาหารคุณกินเข้าไปใน ทางเดินอาหารคุณไม่ได้สูบอาหารเข้าไปในปอดดังนั้นสองตัวนี้ ไม่ควรสูบเข้าไปครับเพราะว่ามันจะทำให้กระบวนการในการกำจัดสารพิษต่างๆในปอดเสียไปหมดเลยนะครับหลอดลมของเราเนี่ยมันจะมีขนเล็กๆเรียกว่าซิเลียนะครับแล้วก็มีการสร้างเมือกต่างๆขึ้นมา เพื่อดักจับเอาสิ่งที่มันสกปรกแล้วไอ้ขนพวกนี้จะพัดพัดพัดมันออกมาแล้วเราก็จะไอมันออกมาได้แต่ไอ้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ตัวทำละลายของมัน vegetable glycerin กับ polyethylene glycol ซึ่งเป็นสารละลายเนี่ยมันทำให้กระบวนการนี้เสีย ต่อไปเวลาที่คุณสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วสูดดมเอา พี เอ็ม สองจุดห้า หรือสารอะไรที่มันเป็นสารพิษมันก็ออกมาไม่ได้ครับค้างอยู่ในปอดคุณนานๆแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆรวมทั้งโรคมะเร็งด้วยถ้าสิ่งที่คุณสูดดมเข้าไปมันมีสารก่อมะเร็งมันก็ไอออกมาไม่ได้ครับ นั่นแหละปัญหาใหญ่เลยนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามันยังมีนิโคตินซึ่งทำให้หลายคนติดง่ายนะครับเช่นบางคนมีสิ่งที่เรียกว่า salt nic นะครับอันเนี้ยจะทำให้มีความเข้มข้นของนิโคตินสูงและคุณดูดเข้าไปแป๊บเดียวนะนิโคตินมันขึ้นคุณก็ติดง่ายเข้าไปใหญ่นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีการผสมอย่างอื่นๆเข้าไปอีกบางคนบอกว่า คนที่โฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าบอกว่าเราผสมวิตามินซีวิตามินอีเข้าไป อ่ามันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคุณสูบแล้วคุณได้ของดีนะ ของพวกนี้ มันดีถ้าคุณกินแต่ถ้าคุณสูบไม่ดีครับปอดจะอักเสบได้วิตามินซีตัวมันเองเป็นกรดมันกัดทางเดินหายใจครับ วิตามิน อี ตัวนี้มันเป็นไขมัน แล้วถ้ามันเข้าไปในปอดเนี่ยมันจะสามารถทำให้ปอดอักเสบรุนแรงได้หรือที่เราเรียกว่า อี วาลี นะครับ อ่า ย่อมาจากคำว่า Electronic Cigarette and Vaping Associated Lung Injury นะครับ คือมันแย่มากขนาดนี้นะ แล้วส่วนสุดท้ายก็คือเป็นส่วนที่เป็นตัวถ่านของมัน นะฮะ ถ่านเนี่ยที่ที่ให้พลังงานไป ถ้าถ่านเสื่อม ก็อาจจะให้ความร้อนที่มันผิดปกติไม่ตรงได้ แล้วก็ไอตัวคอยโลหะนั้นก็อาจจะระเหยออกมาก็ได้ นะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันปัญหาของมัน แล้วการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันชอบมีคนมาเถียงเหลือเกินเลยว่า เฮ้ยคุณสูบไม่เป็นหรือเปล่า คุณผสมน้ำยา น้ำยาได้มาจากที่ที่มันไม่ดีมั้ง หรืออะไรพวกนี้ ก็ไม่ครับ ในนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็มีการควบคุมเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่อนข้างดี เด็กเขายังมีปัญหาเลย แล้วที่อังกฤษเนี่ยที่เป็นประเทศแรกที่อนุอนุญาตให้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าในการเลิกบุหรี่จริงได้เนี่ย คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เด็ก หันมาติดบุหรี่ไฟฟ้า และที่สำคัญครับ ต่อให้เขามีมาตรการในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆเนี่ย ก็ยังมีคนแอบผลิตอยู่ดี ถึงแม้มันจะถูกกฎหมายนะ มีคนแอบผลิต มีใต้ดินนะครับ มีการผสมอะไรที่มันไม่ใช่มาตรฐานนะครับ แล้วยังต้องมีคลินิก เลิกบุหรี่ ให้เด็กอีกต่างหาก สมัยก่อนไม่มีครับ คลินิกเลิกบุหรี่ เลิกบุหรี่ไฟฟ้าของมีแต่ผู้ใหญ่ ตอนนี้มีของเด็กด้วยที่ประเทศอังกฤษ เป็นไง ปัญหามันมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ แถมไอ้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันมีคนเอาอย่างอื่นผสมเข้าไป ให้มันเมา เช่น ผสมยาเค เนี่ยพอตเค เนี่ยผสมยาเคเข้าไป บุหรี่ซอมบี้นะครับ มาจากจีน ก็มีการผสมยาสลบอีทอไมเดตเข้าไปในนั้น นะอีทอไมเดตเนี่ยมันเป็นยาสลบสูดเข้าไปแล้วเมา ที่สำคัญอีทอไมเดตเนี่ยมันสามารถไปกดการทำงานของต่อมหมวกไตได้ สุดท้ายนะต่อมหมวกไตคุณเสียไปเลยนะครับ ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนให้คุณได้อีกแล้ว อืม นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าใครเอาอะไรใส่เข้าไปในนั้นอีกหรือเปล่า บางคนเอากัญชาใส่เข้าไป อันนี้ก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ กัญชาตัวมันเองถ้าสูดเข้าไปเนี่ยปอดแตกง่ายๆเลย นะฮะ แล้วบางกรณีถ้าสมมุติมันดันมีเชื้อราอยู่ในอยู่ในกัญชานั้นล่ะ คุณอาจจะได้ปอดที่ติดเชื้อราไปก็ได้ และปอดติดเชื้อราไม่ใช่ของรักษาง่ายครับ ยารักษาเชื้อราในปอด มันมีหลายตัว แต่ละตัวมีผลข้างเคียงเยอะทั้งนั้น และที่สำคัญครับ มันแพง แล้วไม่ได้กินครั้งเดียวจบ มันอาจจะต้องกินหลายเดือน คุณมีเงินพอที่จะใช้ยาพวกนั้นไหม ถ้าไม่มีอาจจะมีสิทธิ์ สามสิบ บาท สปสช.ต่างๆ แต่คุณจะเข้าถึงยาตัวนั้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันแพง นะ แล้วก็ไม่การันตีด้วยว่าคุณจะหาย นั่นแหละปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอยากจะยกตัวอย่างมาให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นที่เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย คุณน่าจะเห็นผลข้างเคียงมากพอสมควรแล้วถ้าใครฟังมาจนถึงตรงนี้ได้แล้วคุณยังคิดว่าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อไปนะครับอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ หมอเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาทีนึงเนี่ยหมอก็ต้องมานั่งดูคนพวกนี้นี่แหละนะครับแล้วบางคนก็จะเถียงด้วยคำพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสูบมานานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยคนนั้นคนนี้สูบมาเป็นสิบปีก็ยังดีแล้วก็จะบอกว่าตัวเองระวังหาน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามาจากแหล่งที่เชื่อถือได้อุปกรณ์ในการสูบเนี่ยก็ดูว่ามันเออยังคุณภาพดีอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ดีก็อาจจะโยนทิ้งโอเคคุณดูแลตัวเองให้ดียังไงก็แล้วแต่นะครับของพวกนี้ไม่ใช่ของปลอดภัย นะฮะแล้ว นิโคตินเองเปล่าๆก็อันตรายได้เพราะมันเพิ่มความดันโลหิตแล้วบางคนเนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองก็มีปัญหาขึ้นมาได้เหมือนกันนิโคตินเป็นตัวทำให้ติดมากเลยแหละนะฮะดังนั้น ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะครับว่าคุณจะสูบต่อหรือไม่สูบต่อนะครับถ้าสูบต่อโอกาสเป็นอย่างน้องคนนี้ ลีเรคิงเนี่ยก็มีเหมือนกัน มันอาจจะแจ็คพอตลงคนอื่นหรือมันอาจจะมาแจ็คพอตลงที่ตัวคุณก็ได้แล้วถ้าเกิดบอกให้นะฮะถ้ามันเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบนะครับปอดแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่การันตีว่าการรักษาของหมอจะทำให้ปอดของคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครโชคดี ก็อาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าใครโชคร้าย ก็อาจจะต้องเสียปอดไปตลอดชีวิตแล้วคุณก็อาจจะต้องเหนื่อยแล้วคุณก็อาจจะต้องใช้ออกซิเจนไปตลอดชีวิตของคุณก็ได้นะครับ โอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับถ้าใครที่กำลังจะเลิกบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆอย่างอยู่ที่ใจครับเราจะเลิกมันเลิกได้ และเราต้องไม่ตกเป็นทาสของอะไรสักอย่างถ้าคุณเลิกลุยเลยครับเป็นกำลังใจให้วันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ